เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดถึงโครงข้อหมุนนะคะ การวิเคราะห์ที่จุดต่อและวิเคราะห์ที่หน้าตักตามด้วยวิเคราะห์โครงข้อหมุน3มิติ และจะมีตัวอย่าง ในหัวข้อนั้นๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่าง ค่ะโครงข้อหมุน โครงข้อหมุนนะคะหมายถึง โครงสร้างซึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนมาประกอบกันในลักษณะรูปสามเหลี่ยม โดยจุดต่อ เป็นแบบหมุนได้อิสระไม่รับโมเมนต์และแรงต่างๆในแนวแกนที่ประกอบด้วยแรงดึงและแรงอัด ที่จะต้องผ่านการทำผ่านจุดต่อเท่านั้นค่ะ เป็นตัวอย่างโครงข้อหมุนที่ใช้ออกแบบสะพานนะคะ เป็นแบบแพลทัสค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับโครงหลังคาแบบวอลเลนนะคะ มักจะใช้แบบ ความที่มีความลาดน้อยนะคะ ในอาคารที่เลือก วางเสาตรงกลางไหนก็ได้ ต้องการแสงสว่างมากในอาคารนะคะ